ลูกกลมๆนั่นฮะ
รูปวงกลมสีดำนี้
อ่า
ก็เเช่นเดียวกันกับที่ตรงหน้าประตูหลังประตูใหญ่
จะคล้ายๆกับ ที่เราเคยพูดไปถึงอะไร
ครับ
obsidian เหรอ
ก็คือครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
อือฮึ
เราจะวางไว้4มุมบ้าน
อือฮึ
นะฮะเพื่อป้องกันการลุกล้ำการเข้ามาของบุคคลผู้ไม่หวังดี
อือฮึ
เป็นการทำเขตแดนพลังเอาไว้
อือฮึ
นะว่าตรงนี้เนี่ยคนที่ดีเท่านั้นนะที่จะเข้ามา
อือฮึ
คนที่ไม่ดีเนี่ยเดินหาทางเข้าไม่ได้
อืม
นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็จะกลับใจว่าไปที่อื่นดีกว่า
อือฮึนี่คือมุมตรงนี้อีกอันหนึ่งที่เห็นก่อนที่จะหมดเวลาไฟห้าธาตุ
ไฟห้าธาตุนี่เราติดเอาไว้ทุกจุดนะครับถ้าเป็นคนที่
อือฮึ
เคร่งในวิชานะครับและต้องการให้มีผลออกมาดีที่สุดเนี่ย
อือฮึ ครับ
เพราะว่าห้าธาตุเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะช่วยกระตุ้นทำให้ชีวิตดีเกิดความเป็นมงคลในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เป็นอัปมงคลเนี่ยถ้าเอาห้าธาตุเข้าไปเนี่ยมันจะกลืนเข้าไปเลย
ครับ อือฮึอืม
นะฮะมันจะกลืนแล้วเปลี่ยนไปเป็นกระแสของพลังที่ดี
จะคล้ายๆตัวกรองอากาศทำนองนั้นอือฮึ
ใช่ เพราะนั้นเราจะติดเอาไว้ในทุกๆจุด
อืม อือฮึ
นะไม่ว่าจะเป็นตะวันตกตะวันออกเหนือใต้ทิศเฉียงต่างๆนี่เราจะติดเอาไว้หมด
อืม อือฮึ
เพื่อการกระตุ้น
ครับ
แล้วก็เราก็จะวางเอาไว้เนี่ยใกล้กับเคล็ดที่สำคัญสำคัญเพื่อให้เคล็ดต่างๆเหล่านั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ครับ
ครับ